สวัสดีครับ เพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คนเกษตรครับผม เช้านี้ก็เป็นเช้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เช้านี้ก็มาดู ประโยชน์ของหญ้า ที่เรานำไปใช้กับ โคกทุเรียนนะครับ ว่าเรานำไปใช้อย่างไร เมื่อวานนี้ผมก็ มาทำคลิปคลิปหนึ่ง เกี่ยวกับการ ทำสถิติ การปลูกทุเรียน ในเขตพื้นที่ ที่สวนนะครับ ที่สวนก็เป็นพื้นที่เขตอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็เป็นต้นนั้นนะครับที่ผมทำคลิปเอาไว้เมื่อวาน เป็นการปลูกทุเรียน อายุครบห้าปีนะครับ ผมทำคลิปไปเมื่อวาน ก็ทำเป็นสถิติเอาไว้นะครับ ว่าเราได้ปลูกทุเรียน ที่เขตพื้นที่อีสานซึ่งเป็นเขตพื้นที่ร้อนนะครับ ทุเรียนก็จะโตประมาณนี้นะครับ หลังจากตัดหญ้าหลังจาก ทำคลิปนะครับขอประทานโทษ หลังจากทำคลิปเสร็จ ผมก็ไปกินข้าวกินปลาเนาะ นะครับหลังจากกินข้าวเสร็จสับ ก็มาลุยตัดหญ้านะครับตัดหญ้ากันเลย ก็ตัดไป ประมาณสองชั่วโมงนะครับ ก็ยังไม่เสร็จหรอกนะครับ ก็ได้เกินกว่าครึ่งสวน ที่เหลือก็ไปว่ากันวันหน้านะครับวันหน้าก็มาตัดใหม่ ก็ดูนะครับ ที่ ที่ผมได้ตัดหญ้าเมื่อวานนะครับคลิปเมื่อวานนี้มันจะรกนะครับรกมาก วันนี้ก็เริ่ม เริ่มดู สะอาดหูสะอาดตาเนาะ นะครับ หลังจากตัดเสร็จ ก็มีการเก็บกวาด ใช้ไม้มือเสือ มากวาดเป็นกองเป็นกองเอาไว้นะครับ เนี่ย ตัดนะครับตัด ตัดที่โคกทุเรียนนะครับ อันนี้ก็เป็นทุเรียนสามต้นเนาะ สามต้น รก <laughs> ก็คือกิ่งเยอะไปนะครับเดี๋ยวต้องมาเคลียร์เรื่องกิ่งอีกแล้วนะครับต้นใหญ่ตัวนี้ มาดูกันนะครับ มาดูกัน ก่อนอื่นนะครับ ผมจะให้ดูตรงนี้นิดนึง ที่ผมได้ลงคลิปไปเมื่อวานเนาะ เป็นการทำสถิติต้นนั้นนะครับ เกี่ยวกับการปลูกทุเรียนอายุครบห้าปี ตรงที่ผมบอกว่า เนินหลังเต่านะครับ เนินหลังเต่าที่ผมพูดไว้ในคลิป ประมาณสิบเซนเนาะ หลังจากตัดหญ้าออกนะครับ ผมก็มาดูอีกทีหนึ่ง ก็ ก็ไม่ใช่สิบเซนนะครับ ก็จะสูงขึ้นมา ก็น่าจะประมาณสิบห้าเซนนะครับจากโคนต้นลงมา ลงมามันจะ slope ลงมาเนาะ นี่ครับมันจะสูงอยู่นะครับ จากแต่ก่อนผมได้ ทำโคกเอาไว้เนี่ย เท่ากับหัวสปริงเกอร์ที่ผมตั้งเอาไว้นะครับประมาณสี่สิบเซนนะครับโคกโคกทุเรียน นี่จะเห็นนะครับผมตัดหญ้าออกมันจะเป็นเนินตรงนี้ ที่ผมนำดินมาถมใหม่นะครับ เพราะว่ากลัวว่ามันจะต่ำเนาะพื้นที่สวน หลังจากปลูกทุเรียนก็นำดินมาถม มันก็เลยดูต่ำนะครับเนี่ยมันจะเป็นเป็นนูนอยู่ตรงที่ผมถมเนาะ ก็ใช้รถเกลี่ยนะครับ แต่ต้นต้นโน้นมันจะสูงนะครับเพราะว่ามันอยู่สูงกว่าเพื่อนมันก็จะจะไล่ลงมาเนาะ มันจะ slope ลงมาเรื่อยนะครับ ประมาณสิบห้าเซนนะครับต้นนั้นก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับใช้ได้อยู่ ก็ไม่ถึงกับว่ามันต่ำเกินไปเพราะว่าตรงนี้มันจะลาดเทลงมา ก็มาดูต้นนี้นะครับ จะเห็นชัดเจน ต้นนี้ผมก็ จะ สมมติว่า เรามาในแนวแนวราบเนาะ นำทำระดับมานะครับจากโคนต้นมานี่ครับมันจะมาตรงนี้เลยนะครับ เนี่ยถ้าจะดูมันก็ประมาณฟุตอยู่นะครับ ถ้าเราตั้ง ตั้งฉากขึ้นมาแล้วก็ไปแนวราบนะครับระดับแนวราบ ประมาณฟุตหนึ่งได้อยู่ มันก็เป็นเนินนะครับเนินมา ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เพราะว่ามัน มันระบายน้ำได้ดีอยู่ ผมถมที่นี่เพื่อ เพื่อทำให้มันสูงนะครับเพื่อทำให้พื้นที่สวนเนี่ยสูง มันก็สูงกว่าถนนอยู่แล้วนะครับ ต้นนี้ก็ อายุห้าปีเหมือนกันนะครับต้นนี้ ห้าปีเหมือนกันแต่มันจะโต โตไม่เท่าต้นนั้นนะครับ ต้นนั้นมันจะโต แบบโตเร็วกว่าแต่ต้นนี้ก็โตเหมือนกัน เริ่มเริ่มโตขึ้นเนาะเริ่มโตขึ้น นี่ครับสูงแล้วนะครับสูงพอๆกันนะครับเนี่ยอีกหน่อยก็ถึงแล้วถึงต้นนั้นนะครับ ขนาดต้นต้นนี้ผมวัดดู โคนต้น ก็เจ็ดนิ้วนะครับ ติดพื้นเลยเจ็ดนิ้ว เต็มๆนะครับ ผมวัดดูแล้วนะครับเนี่ยโคนต้นใหญ่นะครับใหญ่ ก็เป็นต้นที่ผมได้แก้ในเรื่องของ อที่มันเป็นเป็นง่ามด้วยเนาะต้นพันธุ์เป็นง่ามผมก็ตัดออกตัดออกตัดออกนะครับ ตัดให้ออกด้านข้างเนาะ มันก็จะได้ทรงแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าโตแล้วก็ สวยนะครับใบใบใบเขาจะสวย สวยสวยดีเนาะ นี่ครับ ไปดูในเรื่องของหญ้านะครับ ก็คุยเพลินนิดนึง นี่ครับตัดเสร็จ เก็บกวาดกองเอาไว้ หลังจากที่มันแห้งเนาะมันแห้งนะครับด้านบนแห้ง เมื่อเจอแสงแดดเราก็มาพลิกนะครับใช้ใช้คราดพลิกกลับมา ก็ให้โดนแสงแดดก็ให้มันแห้งอีกทีหนึ่งหลังจากแห้งเสร็จทั้งทั้งทั้งกอง เราก็นำมาทำอย่างนี้นะครับ ก็แบบนี้ ผมก็จะนำมามาใส่ที่ขอบขอบโคกทุเรียนเนาะ นำมาใส่ มันอาจจะเป็นก้อนบ้างนะครับเราก็ทิ้งเป็นก้อนเป็นก้อนแล้วก็มีกระจายบ้างเนาะนี่นะครับ ต่อไปมันก็เปจะเปื่อย เปื่อยลงในดิน เป็นปุ๋ยอินทรีย์ชั้นดีนะครับ อันนี้ถ้ากลัวว่ามันเป็น จะเป็นเชื้อราเนาะ กลัวว่าอาจจะเป็นเชื้อราเราก็นำ เชื้อไตรโคเดอร์มามาฉีดพ่นผมก็ใช้วิธีฉีดพ่นเอานะครับ ถ้ามีเยอะก็ใช้บัวรสก็ได้นะครับอันนี้ผมฉีดพ่นฉีดพ่นที่โคกทุเรียนแล้วก็ฉีดพ่นที่ขอบนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าเป็นเชื้อรานะครับสำหรับหญ้าแห้งที่นำมาใส่ โคกทุเรียนสองต้นนี้ เป็นทุเรียนต้นคู่ ที่ผมได้ลงคลิปไปคลิปนั้นนะครับ เมื่อไม่ น่าจะอาทิตย์ที่แล้วเนาะเกี่ยวกับการใช้ขี้เถ้าถ่านนะครับ ขี้เถ้าถ่านมาใส่ที่โคนต้น ในขี้เถ้าถ่านมันก็อาจจะมีประเภทซิลิก้า แล้วก็มีเกี่ยวกับโพแทสเซียมด้วยเนาะ นะครับ ถ้าเราไปอ่านไปอ่านในในอินเทอร์เน็ตหรือว่า ไปหาความรู้ตามที่ต่างๆนะครับ ในในก้อนถ่าน ก็ใช้ถ่านเป็น เกี่ยวกับที่เรารดน้ำก่อนนะครับ นำเศษถ่านแล้วก็มีฝุ่น ฝุ่นผงขี้เถ้ามาบ้างนิดหน่อยนะครับติดมาบ้างนิดหน่อยก็มาโรยรอบนะครับ เป็นการแก้ไขเนาะทุเรียนต้นนี้ ก็ตอนนี้ก็เป็นใบ เป็นยอด คลิปก่อนที่ผมลงไปมันก็ ออกมาไม่เยอะเท่านี้เนาะออกมาใบยังไม่โตเท่านี้นะครับตอนนี้ก็เริ่มโตขึ้นใบก็มีความสมบูรณ์ดีนะครับสมบูรณ์ดี เนี่ยอีกหน่อยมันจะใบโตนะครับมันจะใบโตอันนี้ยังเป็นใบอ่อนใบแก่ผสมผสานกันนะครับ สำหรับต้นใหญ่ก็ ใบก็สวย สวยงามยอดก็พุ่งขึ้นไปนู่นนะครับ <laughs> ยอดใหญ่มาก นะครับ นี่นะครับ เป็นยอดออกมา เนี่ยปีนี้ต้นนี้ก็มีสิทธิ์เหมือนกัน ลุ้นลุ้นดอกกันนะครับ กิ่งก็เริ่มใหญ่ขึ้นเนาะกิ่งเริ่มใหญ่ขึ้น ไหนๆก็มาตรงนี้แล้ว ผมจะเดินไปดู ทุเรียนต้นที่ผมได้ ขยายโคกเอาไว้นะครับ ก็ลงคลิปไปเมื่อสัป เมื่อไม่กี่วันเนาะ สัปดาห์ก่อนเป็นการขยายโคก นะครับ ตอนนี้ก็ ใบตั้ง ใบตั้งแล้วก็ใบเขียวดีนะครับ ใบออกเขียวดีดูยอด ยอดก็พุ่งขึ้นไปยอดใหญ่มากนะครับ สำหรับหัวน้ำ ตรงนี้ ก็คงจะไม่ได้ปรับอะไรนะครับดินมันก็ยุบลงเรื่อยๆเนาะ นะครับ ใบเขียวดี ส่วนมะนาวเดี๋ยวค่อยว่ากัน ก็เก็บลูกออกไปเยอะใกล้จะหมดแล้ว อีกหน่อยก็มาตัดกิ่งฝั่งนี้ออก นะครับตัดออกให้หมด ส่วนพื้นดิน ก็จะขุดดูว่ารากของมะนาวมันจะขึ้นมาที่โคนต้นทุเรียนไหมนะครับฝั่งนี้ผมจะตัดออกให้หมดเลยนะครับเนี่ย ลูกก็ยังหลงเหลืออยู่นะครับ ทยอยเก็บไปนะครับ วันนี้ก็ มาดูเกี่ยวกับ การที่เราตัดหญ้า ที่นำไปใช้ประโยชน์ ที่โคกของทุเรียนนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม คลิปก็ยาวมาอีกแล้ว พูดไปพูดมา ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ